คนแบบคริสร็อกเนี่ยมีอยู่เยอะมากเลยนะบนโลกใบนี้ ที่เขา ไม่เคยเข้าใจเลยว่าคำพูดหรือการกระทำของเขาเนี่ยที่ภายใต้แค่นี้เองของเขาเนี่ย มันสร้างความเจ็บปวดหรือบางคนกลายเป็นบูลลี่กัน ภายใต้เรื่องสนุก เวลาที่เราดูแบบนี้คนบางคนก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยวิลสมิธไม่เห็นจะต้องขึ้นไปตบหน้าขนาดนั้นเลยหรือคนบางคนก็อาจจะรู้สึกว่าคริสร็อกสมควรโดนแล้วล่ะหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพียงแต่ว่า คนแบบคริสร็อกเนี่ยมีอยู่เยอะมากเลยนะบนโลกใบนี้ ที่เขา ไม่เคยเข้าใจเลยว่าคำพูดหรือ การกระทำของเขาเนี่ยที่ภายใต้แค่นี้เองของเขาเนี่ย มันสร้างความเจ็บปวดหรือบางคนกลายเป็นบูลลี่กัน ภายใต้เรื่องสนุก มันไม่ได้เกิดขึ้นในโรงเรียนเท่านั้นมันเกิดขึ้นในที่ทำงานหรือแม้กระทั่งเกิดขึ้นใน ครอบครัว ครอบครัวเนี่ยบางทีคนเด็กบางคนมีทรมาคือบาดแผลทางจิตใจ ที่เกิดจากความตลกความสนุก จากพี่ป้าน้าอาที่แบบบางทีหยอกแค่ว่าดึงกางเกงเด็กลง แล้วก็ล้อแล้วก็แซว สิ่งเหล่านี้บางทีคนหลายคนคิดว่าไม่มีอะไรแค่ล้อเล่น นี่แหละคือการเรียนรู้ในเชิงของ spiritual intelligence เนี่ย พวกเราจะไม่ได้อยู่แค่ในระดับความคิดที่อยู่แค่เกาะคนละเกาะว่าเราเนี่ย ก็คือคนละคนแล้วเราก็แค่คิดว่าความคิดของเราก็คือการหยอกล้อแบบนี้มันก็ตลกตลกอ่ะ แต่เราไม่เคยลงไปจนถึงในระดับของความรู้สึก ในระดับของความรู้สึกเนี่ย มีหลายคนที่เจอคำพูดแบบนี้แล้วก็เจ็บปวด ถ้าเมื่อไหร่ที่คริสร็อก ได้เห็นความรู้สึกอันเจ็บปวดของคนที่เขาแซว เขาก็คงไม่ทำหรอก แต่เป็นเพราะว่าบางทีเราใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเร็วเกินไปไม่ว่าเราจะทิศใดก็ตามเราอยู่ในความเร็วเกินไป อย่างเช่นคนแบบคริสร็อกก็น่าจะเป็นประเภท ใน type ของอินทรีกระทิง ที่บางทีความหยอกล้อคือเรื่องสนุกคือเรื่องขำๆแล้วก็กล้าพูดกล้าแซวออกมาโดยที่ไม่ได้เป็นอะไร แต่และในโลกของคนที่เป็นหนู หนูก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแต่เราเจ็บปวด และหนูก็ไม่เคยกล้าที่จะเดินไปสื่อสารกับคนที่เป็นแบบนี้เลยว่าเฮ้ยเมื่อกี้ที่พูดอะเสียใจว่ะ แย่ว่ะ คือนาก็เขียนไปว่าถ้านาเป็นวิลสมิธเนี่ยที่เป็นเพื่อนกับคริสร็อกมาตั้งนานเนี่ยนาคงเจอพฤติกรรมแบบนี้มานานพอสมควร ถ้านาเป็นเพื่อนที่ดี นาจะเดินเข้าไปหาคริสแล้วก็บอกว่าเฮ้ยมึง คำพูดที่มึงพูดแบบเนี้ยกับชาวบ้านน่ะกูว่าเขาเสียใจว่ะ กูว่ามึงไม่ควรพูดว่ะแต่กูรักมึงนะกูถึงบอก พี่ว่าการอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยถึงจะมีความหมายมากกว่า ไม่ใช่ทนทนทนแล้ววันหนึ่งตบ ตบแล้วก็กลายเป็นว่าความสัมพันธ์บนเส้นทางของชีวิตความสัมพันธ์ของคริสร็อกกับวิลสมิธมีความสุขมากมายบนเส้นทางนั้น แต่เชื่อไหมว่าด้วยการกระทำที่ไม่ถูกต้อง พี่คิดว่าคนที่ถูกกระทำบางทีก็ทำก็ไม่ถูกต้องเพราะว่า หนึ่งคือเรายอมเรากดมันไว้โดยที่เราไม่เข้าถึงความเมตตาในตัวเองเข้าถึงความเมตตาในคนอื่น แล้วเราก็ยอมและท้ายที่สุดพอเราตัดสัมพันธ์สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือความสุขมากมายที่อยู่บนเส้นทางความสัมพันธ์ของเราสองคน มันต้องพังไปด้วยพฤติกรรมอันหนึ่งที่เราทนไม่ได้ ทั้งๆที่จริงๆเราสามารถสื่อสารกันได้ และทุกๆความสัมพันธ์เป็นแบบนี้นะคะ เราไม่บอกกันเรายอมกันและจนกระทั่งเราไม่ใคร่ครวญและเราก็มีความสัมพันธ์ที่แตกหักโดยที่ไม่สามารถกลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่ได้ แต่ท้ายสุดนะก็ตบท้ายกับการเขียนอันนี้ว่านาก็เชื่อว่าคนเท่ๆแล้วก็ มีความวิลสมิธเป็นคนที่พูดอะไรได้คมหลายอย่าง อย่างเช่นคำพูดของวิลสมิธที่บอกว่า เราเสียเงินมากมายเพื่อซื้อของที่เราไม่ได้ชอบเพื่อทำในสิ่งที่เราไม่ได้รักเพื่อโชว์คนอื่นแต่เราลืมใช้เวลาที่มีค่าของเราเพื่อดูแลคนที่เรารักบางทีเราก็พยายามที่จะ มีนู่นมีนี่มีนั่นเพื่อที่จะได้ให้คนอื่นดู โดยที่เราลืมให้เวลากับความมีความหมายกับการดูแลคนในครอบครัวที่เรารักและนี่คือคนแบบวิลสมิธ นั้นนางก็เขียนตบท้ายว่าคนเท่ๆแบบวิลสมิธ วันหนึ่งเขาก็คงกลับมาเป็นเพื่อนกับคริสร็อกได้ แล้วก็บอกว่า มันก็แค่วันนั้นที่มึงทำแบบนี้แล้วกูไม่ชอบ แต่ว่าที่เหลือกูรักมึง แบบเนี้ย เราเชื่อว่ามันคือความเท่บนความสัมพันธ์มากกว่า